ตอนวัยเด็กจริงๆเลยนะผมอยู่ในครอบครัวซึ่งเป็นเป็นหนอนหนังสืออะ แล้วก็ผมเป็นลูกคนสุดท้องคนที่หกทั้งพี่สาวพี่ชายเนี่ยโอ้โหเรียนเก่งมากเป็นที่หนึ่งของอำเภอที่หนึ่งของจังหวัดเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห ทำไมเราต้องเกิดมาอยู่ในตระกูลนี้ซึ่งเราเราไม่สามารถเรียนสู้กับเขาได้เลยเพราะฉะนั้นชีวิตตั้งแต่ตอนเป็นวัยเด็กๆจนถึงเยาวชนเนี่ยก็จะเรียนไม่ค่อยเก่งหรอกเพราะไงก็สู้พี่ไม่ได้ก็หันเหไปในเรื่องเกี่ยวกับ ดนตรีกีฬาหนังสือหนังหาแต่งกงแต่งกลอะไรบ้างมันก็จะไปนู่นไปนี่ทำงานกิจกรรมซึ่งมันมันเป็นตัวบ่มเพาะให้เราว่าเออจริงๆมันมีอะไรมากมายในสังคมนะไม่ใช่มีแต่ตำราเรียนอยู่อย่างเดียวไม่สามารถต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะแต่คุณเป็นที่สิบหรือยี่สิบก็ได้แต่คุณสามารถเรียนจบ แล้วสามารถเป็นคนดีได้ก็แล้วกันไม่เป็นภาระของสังคมผมเนี่ยจบปริญญาตรีเนี่ย สองจุดศูนย์สาม ตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ว่าการจังหวัดแล้วนะใครจะไปนึกว่าว่าคนที่มันน่าจะตายเนี่ยคนที่พูดไม่ได้เลยคนที่เดินไม่ได้เลยวันนี้มาเป็นผู้ว่าการจังหวัดเพราะฉะนั้นอุปสรรคไม่ใช่เป็นตัวบั่นทอนกำลังใจของพวกเราแต่เป็นตัวเสริมกำลังใจให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นถ้าวันนี้เรามีกำลังใจมีพลังใจแล้วสามารถที่จะสู้ต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกลเกินมือเอื้อม ชีวิต คิดคิดคิด พอได้คิด นึกวาดฝัน เดินตามแต่งแต้มทุกๆวัน คืนและวันผ่านไปยังมั่นคง สำนึก เตือนเตือนเตือน ไม่ลืมเลือนจากที่ฝัน จะผ่านดีหรือร้ายสักกี่วัน
ขณะทำงานกับท่านผมมีความผูกพันกับท่านมากท่านไม่ได้ดูแลลูกน้องของท่านอย่างเดียว
ยังยึดมั่นคำสัญญาไว้เตือน
ท่านยังมาดูแลเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมและข้าราชการตำรวจในปกครองของผมด้วย ผมพูดได้เต็มปากครับว่าผมรับราชการตำรวจมา สี่สิบสอง ปี ไม่มีผู้บังคับบัญชาที่เป็นข้าราชการตำรวจที่ทำให้ผมมีความประทับใจ หรือมีความรู้สึกที่ดีๆ เท่ากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเลยครับ
ถึงเจ็บปวดทุกข์รวดร้าวกว่าคราวใดต้องฝ่าฟันพ้องภัยจึงได้มา ชีวิต คิดคิดคิด พอได้คิด ไม่เลิกฝัน ร้อนหรือหนาวทุกข์หรือสุขไม่มีวัน จะเลิกฝันเลิกคิดไม่มีทาง
รู้จักกับท่านผู้ว่าปูเหรอคะ ตอนที่ท่านได้มารับตำแหน่งหัวหน้าพัฒนาชุมชนอำเภอเดิมบางนางบวชค่ะ ท่านเป็นคนเข้าถึงง่ายนะคะ อัธยาศัยดี ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนมีแต่คนรัก
คนเดิมบางทุ่งกระเลืองรักแกที่สุดยังจำได้อยู่ มอบพระให้หลวงพ่อมุ้ยให้นายเนี่ยผมเนี่ยเสียใจร้องไห้ ก็นายเดินทางไกล ผมก็อยากให้นาย เพราะว่านายเป็นคนดี ก็ยังคิดถึงนายอยู่ให้รักษาสุขภาพดีๆนะครับ ว่างๆก็จะไปนี่ละคุณ <laughs> ตลกนะครับ เออ
ทำดีดีแค่ไหน ที่ใครๆเขาบอกว่าดี แม้จะยากลำบากแค่ไหน ไม่มีใครจะเห็นสักที ทำดีต้องดีแค่ไหน ที่หัวใจถึงบอกว่าดี แม้จะเหนื่อยทั้งกายและใจ แต่ยังไงจะขอทำดี เพราะหัวใจ คือหัวใจ
การที่หนูได้ทำงานกับคุณลุงนะคะทำให้หนูได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ได้เห็นถึงบุคคลที่นำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้อย่างจริงๆนะคะ ก็คือการเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนาค่ะ ในโอกาสนี้ที่คุณลุงจะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ หนูหวังว่าคุณลุงจะได้มีเวลาในการพักผ่อน แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ
ตัวเราเอง เพราะหัวใจ คือหัวใจ ดีชั่วยังไงหัวใจเรารู้ สวรรค์ไม่มีตา ฟ้าไม่เลี้ยวดู แต่เรารู้อยู่แก่ใจ ทำดีเพื่อความดี จะขอทำดีต่อไป
แต้มเคยเป็นลูกน้องท่านเมื่อครั้งทำงานที่จังหวัดศรีสะเกษ ชอบที่ท่านให้นโยบายในการทำงานคือ ทอ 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 ทำทันที ซึ่งแต้มเองก็ได้ยึดเป็นแนวทางในการทำงานมาโดยตลอด
มีเคสที่เราเคยแก้ปัญหากับนายนะคะ ก็คือเคสกลิ่นมูลสุกรค่ะในตำบลอีเซนะคะ ซึ่งหนูก็ไม่คิดนะคะว่านายเป็นผู้ว่าจะชวนนิติกรตัวเล็กๆคนนี้แอบลงพื้นที่ตอนกลางคืนค่ะ ไปแอบดมกลิ่นกลิ่นขี้หมูนะคะ แล้วก็แอบไปคุยกับชาวบ้านค่ะในตอนกลางคืนว่าเหตุเกิดจริงไหมมีปัญหากันจริงไหมค่ะ ชาวบ้านเองก็สงสัยว่านายเอาจริงเหรอผู้ว่าเอาจริงเหรอแก้ปัญหาได้จริงๆเหรอ หลังจากที่นายย้ายมาค่ะ ชาวบ้านก็มีความหวังนั้นก็ดับวูบไป แต่ชาวบ้านไม่รู้นะคะ ว่านายยังคงเหลือนิติกรตัวเล็กๆคนนี้ค่ะ เอาไว้แก้ปัญหานั้นอยู่นะคะตอนตอนนี้ค่ะปัญหานั้นนะคะ ได้รับการแก้ไขแล้วค่ะ ชาวบ้านดีใจมากและฝากความคิดถึงถึงนายทุกครั้งที่หนูลงพื้นที่นะคะนายคือความหวังนายคือตำนานของตำบลค่ะ
ท่านผู้ว่าวีระศักดิ์นะคะ หรือว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ใจดีมีเมตตานะคะกับลูกน้องนะคะ คือท่านเนี่ยจะเปิดโอกาสนะคะให้กับสำหรับเพศทางเลือกอย่างเราได้แสดงศักยภาพได้แสดงความสามารถของเรา แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ ประทับใจที่สุดก็คือจะเป็นการรำนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่ามันมีการรำที่เป็น สตรีนะคะ กลุ่มสตรีของจังหวัดศรีสะเกษรำกันนะคะ ตอนนั้น คุณก็ได้ให้โอกาสนะคะ ท่านผู้ว่าก็ได้ให้โอกาสกั้งนะคะ ได้ไปรำแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มสตรี
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใคร จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิด
คิดถึงนะครับท่านผู้ว่าปูอยู่มหาชัยมาสร้างสีสันหลายๆงานเลยโดยเฉพาะงานตรุษจีนเล่งเจียฉู่ มีโอกาสจะไป ทานกาแฟที่อร่อยที่สุดในโลกที่อ่างทองครับท่านก็เหมือนกันฮะ อย่าลืมชาวมหาชัยนะคิดถึงครับ
คิดถึงท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาทานอาหารทะเลสดๆที่สมุทรสาครนะครับมหาชัยนะครับ รักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับ
ชาวสมุทรสาครที่ดีใจที่ครั้งหนึ่งท่านเคยได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่แล้วดูแลลูกบ้านเป็นอย่างดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยดูแลทั่วถึงหมด ก็จะฝากถึงขอให้ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของประชาชนอย่างนี้ตลอดไป
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าปู ชาวเทศบาลนครสมุทรสาคร คิดถึงและลึกถึงท่านทุกคนนะครับตรุษจีนของเทศบาลนะครับกับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็เริ่มในสมัยท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วเราชาวเทศบาลนครสมุทรสาครและชาวสมุทรสาครจะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะครับ
เราเคยฝ่าฟันวิกฤตโควิดมาด้วยกันของเมืองสมุทรสาครนี้นะคะ แม่ค้าทุกคนชาวสมุทรสาครเป็นกำลังใจให้ผู้ว่าปูนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้ คนดีไม่มีวันตาย
ท่านเป็นคนเก่งคนดีนะครับ แล้วก็มีองค์ความรู้มากมายนะครับ ที่จะมาพัฒนาคนในชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งปฏิบัตินะครับในหลักธรรมนะครับ ก็คือความซื่อสัตย์ความสุจริตเป็นสิ่งที่ ทุกคนยังจำได้นะครับ แล้วก็มีความประทับใจท่านมาโดยตลอด
สวัสดีค่ะ จากผงเพงหมู่สามค่ะ พวกเราต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าปูอย่างมาก ที่ช่วยทำให้ความฝันของชาวบ้านกลุ่มเล็กๆตรงนี้ได้เป็นความจริง นั่นก็คือคันกั้นน้ำที่พวกเรารอคอยกันมาหลายสิบปี พอน้ำท่วมปีนี้พวกเรารอดแล้วค่ะ ชาวบ้านดีใจและมีความสุขอย่างมาก ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าปูเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ท่านผู้ว่า ได้มีความเมตตาลงมาปลูกต้นมะพร้าววิจิตรแสงสีไว้ที่โคกหนองนารอขอกอของตำบลอบทม ท่านสนับสนุนงบประมาณถนนเส้นยาวเลยจากหมู่ที่สามจนจดหมู่ที่สองด้วยงบประมาณล้านเศษ ที่จะลืมไม่ได้เลยไม่ใช่แต่เพียงชุมชนนี้ชุมชนเดียว คนอำเภอสามโก้ทุกตำบล ก็กว่ากราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าในเรื่องของการ ให้งบประมาณสร้างถนนห้าเส้นในอำเภอสามโก้ด้วย
ก็ไปอยู่ที่ไหนก็บอกตนเองอยู่เสมอว่าเป็นบ้านของเรา เพราะฉะนั้นมาอยู่ที่สมุทรสาครเนี่ยสองปีเนี่ยก็เหมือนกับมีบ้าน อยู่ที่สมุทรสาคร มีญาติพี่น้อง มีคนที่รู้จักรักใคร่อยู่ที่สมุทรสาคร เพราะฉะนั้นทำที่บ้านตนเองยังไงเนี่ยก็ทำที่สมุทรสาครอย่างนั้น ทำที่พิจิตรอย่างนั้น ทำที่ศรีสะเกษหรือแม้กระทั่งทำที่อ่างทองก็อย่างนั้นเหมือนกัน ก็นึกว่าเป็นบ้านของเรา เพราะฉะนั้นการที่นึกว่าเป็นบ้านของเราเนี่ยมันก็จะดีอยู่อย่างก็คือทำให้เต็มที่เท่าที่เรารับผิดชอบจะทำได้ ไม่ต้องห่วงกังวลอะไร เพราะนี่คือบ้านของเราทำให้ดีที่สุด
มีความสุขไหมคะที่ได้เราที่เราได้ทำงานตรงนี้มีความสุขไหมคะ
มีเราเลือกเองฮะไม่มีคนกำหนดเราเลือกที่จะเป็นพัฒนากร เราเลือกที่จะเป็นปลัดอำเภอ เราเลือกที่จะเป็นรองผู้ว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเอง เมื่อเราเลือกเองเนี่ยการทำงานก็ต้องมีความสุขกับตามที่เราเลือก ผมว่าความจริงใจนะ ความ ส่งส่งความจริงใจไปหาความจริงใจด้วยกันใจจากใจต่อใจเนี่ยมันมีความหมายที่มากกว่าการทำงานธรรมดา เป็นการทำงานด้วยหัวใจพูดง่ายๆว่ามองตาก็รู้ใจกันแล้ว
ขอให้โชคดีขอบคุณนะที่มาส่ง คงแสนไกลและแสนนาน ความใฝ่ฝันที่ฉันมีสว่างไสวัยในดวงมาน ปลูกไว้นานในดวงใจ โปรดอย่ารดด้วยน้ำตาโปรดเถิดนะอย่าร้องไห้ รอยยิ้มคือกำลังใจ ข่มใจไว้โปรดเธอส่งมือมา ก็รู้ใจตัวเองก็รู้ใจเธอดีแต่เรานั้นก็ยิ้มทั้งน้ำตา จดจำไว้ในใจว่าความใฝ่ฝันนั้นมีค่า เกินกว่าจะถอนใจ จดจำไว้ในใจว่าความใฝ่ฝันนั้นมีค่าเกินกว่าจะถอนใจ ลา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 
ขอบคุณนะแต่ เออใช่เราต้องไม่เศร้า นะ
ลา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 
รักษาสุขภาพนะ
ไม่เป็นไรอ้วนท้วนสมบูรณ์พี่นั่นแหละ
ลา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 
โชคดีละ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย